ตอนนี้คนมีความเครียดสูงมาก คุณคิดดูเล่นๆนะ สมมุติคุณหนึ่งคนนะ คุณหนึ่งคนน่ะ เป็นเหมือนไข่ดาวเลย ไข่ดาวไข่แดงเนี่ย คุณเป็นไข่แดง ไข่ขาวเนี่ย มีประมาณ50คน 50คนเนี่ยมีแต่คนเครียด จะอยู่ไหวไหมเนี่ย มันต้องทำแบบป่าล้อมเมืองอะ เผลอๆคุณต้องทำทีละคนก่อน หรือทำทีละ2คนก่อน สมมุติ50คนเนี่ยเครียดมากเลย เครียดสุดๆเลย คนมาหาคุณ3คนแรกเอาปรับก่อน3คนแรกเริ่มดีขึ้น เริ่มเบาขึ้น แล้วสอนให้3คนเนี่ย เขาสามารถส่งพลังงานความรักและความสุขอะ ให้อีกทอดหนึ่งได้ สมมุติคนนี้เขาเป็น manager เป็นหัวหน้า ก็ถ่ายทอดไปที่3คนนี้ แล้ว3คนนี้ก็ถ่ายทอดต่อไป แล้วคุณจะทำงานน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกลัวว่าสิ่งที่คุณน่ะเห็นว่ามันดี แล้วคุณคิดว่าการที่จะส่งต่อสิ่งที่ดีๆมันเป็นเรื่องน่าอาย ครอบครัวคุณก็ไม่เปลี่ยนสังคมคุณมันก็ไม่เปลี่ยน ถ้าคุณคิดว่าไอ้สิ่งที่มันจะต้องทำให้คนมีความสุขเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะต้องไปนั่งอธิบายเขาอะ แสดงว่าคุณก็ยังไม่มั่นใจตรงนี้จริงๆอะ ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็แค่ไปดูเพื่อน มีเพื่อนคนไหนเขาชัดเจนบ้าง พี่เลี้ยงคนไหนเขาแบบโอ้โหผลลัพธ์ดีพ่อแม่เขาดีขึ้น พ่อแม่จากป่วยพ่อแม่หาย หรือปรึกษาเนี่ย คุณอู้คุณแจงคุณพุทธเนี่ย เขาอยู่เขาก็คุณเจี๊ยบเนี่ย คุณสาวเนี่ย คุณกังก็ได้หลายคนละมั่ง กูไม่ค่อยได้ฟังผลลัพธ์อ่ะ กูก็จะไม่รู้ ถ้าแชร์ผลลัพธ์กูจะรู้ว่าใครตอนนี้ผลลัพธ์ไปถึงไหนบ้าง ครูถึงบอกว่าการแชร์ประสบการณ์มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะครูไม่รู้ว่าคุณอ่ะไปฝึกกันข้างนอกถึงไหนกันแล้ว แล้วก็ฝึกแล้วได้รับผลลัพธ์เป็นยังไง เอฟเฟกต์เป็นยังไง แล้วครูก็ต้องเลือกคนพี่เลี้ยงที่มันมีผลลัพธ์ ถ้าพี่เลี้ยงไม่มีผลลัพธ์ถามหน่อย คุณพี่เลี้ยงมาฝึกปรับขึ้นให้คุณอ่ะ แล้วมันไม่มีผลลัพธ์คุณคิดยังไง คุณอยากได้พี่เลี้ยงแบบไหน วันเนี้ยถ้าสมมุติว่าไม่มีโอกาสยังไม่ได้มีโอกาสเป็นพี่เลี้ยงในห้องเรียน แล้วคุณต้องไปปรับขึ้นให้คนอื่น คุณก็คือคนหนึ่งที่เป็นพี่เลี้ยงคนนอกเหมือนกัน แล้วคุณจะเป็นพี่เลี้ยงเขายังไง พี่เลี้ยงในห้องเนี้ยปลูกฝังคุณยังไง ดูแลคุณยังไง มีสิ่งไหนที่คุณรู้สึกดีเอาไปใช้ได้ มีสิ่งไหนที่คุณรู้สึกไม่ชอบใจ คุณก็ไม่ทำ คุณก็ดูแค่ว่าสิ่งไหนล่ะที่มันชอบอ่ะ คุณชอบพี่เลี้ยงแบบไหน คุณชอบการดูแลแบบไหน ก็เราก็ทำแบบนั้นให้กับคนนอก คนหนึ่งคนที่เราไปปรับขึ้นให้อ่ะ เหมือนเราเป็นผู้ฮีลเขาอ่ะ เหมือนหมอทางพลังงาน แล้วหมอหน้าที่หมอเป็นยังไง คือคนที่เป็นหมออยู่แล้วอ่ะ มันเข้าเส้นเลือดอยู่แล้ว การดูแลอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่มันก็มีหมอที่แบบ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจอ่ะ ก็มี วันนี้บางทีเราก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่า คนไข้เนี่ยเห็นหมอเหมือนเป็นพระเจ้าเลยอะ หมอพูดอะไรเนี่ยโอ้โหแบบเชื่อ เอาไปฝังใจครูเห็นคนป่วยหลายคนนะ หมอพูดคำเดียวเนี่ยโอ้โหแทบตายอะ เพราะนั้นหมอเนี่ยโอ้โหเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ การที่คุณเป็นหมอกันได้เนี่ย อาชีพที่แบบว่า เป็นการช่วยเหลือคนอื่นน่ะ มันเหมือนเป็นเทพเลยนะ มันสั่งได้เลยนะ วาจา มันเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์เลยนะ คุณพูดอะไรเขาไม่สบายใจอ่ะ คุณพูดอะไรที่ทำให้เขากลัวเนี่ย เขากลัวฝังใจกันเลยอ่ะ แต่ถ้าคุณพูดด้วยความเมตตา เป็นความรัก เป็นความเมตตาเขาอ่ะ คุณจะเหมือนน้ำทิพย์อ่ะ ที่ชโลมใจเขาอ่ะ ให้เขามีชีวิตอยู่ได้ คนที่มีอาชีพที่เขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อผู้คน เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ย ใครก็ฟัง ใครก็เชื่อ หรือแม้แต่มืออาชีพที่ทำงานแบบมืออาชีพไม่ใช่มือสมัครเล่น คนฟังเราเนี่ย เขาจะมองเราเลย เราจะพูดคำไหนเหรอ เงี่ยหูฟังเลย เราจะพูดอะไร เพราะฉะนั้นพอเราอยู่ในจุดเนี้ย ยิ่งเราจะพูดอะไรอ่ะ ยิ่งต้อง คิดก่อนพูด ว่าพูดไปแล้วอ่ะ สิ่งเนี้ย มันมีประโยชน์ไหม มันทำลายน้ำใจเขาทั้งชีวิตไหม คำพูดของเราคนเดียวอ่ะ มันทำให้เขาแบบฝังใจไปทั้งชีวิตไหม สร้างตาบาปให้เขาไหม บางทีเราพูดเสร็จแล้วอ่ะ เราไม่รู้หรอกนะ เราไปละ แต่ไอ้คนนั้นอ่ะ มันโคตรเจ็บเลยอ่ะ แล้วมันก็เจ็บฝังอยู่นั่นอ่ะ วันนี้การพูดอ่ะ การพูดอะไรก็แล้วแต่ครูถึงบอกว่า ภาษาที่ไม่มีคำพูด แต่มันเป็นภาษาของหัวใจอ่ะ มันอ่อนโยน มันไม่ทำร้ายใคร เพราะมันไม่มีคำพูดใดมาแทงใจกันได้เลย แต่ถ้าวันนี้เรามีคำพูดอ่ะ เราก็ต้องคิดก่อนว่ามันมีประโยคที่มันฟังแล้วอ่ะ มันชุ่มชื่นหัวใจไหม คนหนึ่งคนอ่ะ บางทีอ่ะ มันมีอิทธิพลกับคนอ่ะ มากเลยนะ คนหนึ่งคนที่เขาเชื่อเรามากๆเนี่ย แล้วคนคนนั้นอ่ะ เขามีผลกับครอบครัวเขาอีกอ่ะ ครูถึงบอกว่า มันเหมือนธุรกิจเครือข่ายที่เป็นธุรกิจความสุขอ่ะ เราสร้างเครือข่ายที่มีความสุขได้ แล้วก็สร้างเครือข่ายที่มีความทุกข์ได้เหมือนกัน วันนี้การปรับขึ้น เราถึงต้องมีการพัฒนาความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง คำพูดอะไรที่บางครั้งที่เรา บางทีเราเคยป่วย แล้วก็พูดอยู่นั่นน่ะ พูดแต่เรื่องเจ็บป่วยอยู่นั่นน่ะ ไม่พูดเรื่องหายสักทีนึง อะไรก็เจ็บป่วย เจ็บป่วย เพื่ออะไร เพื่อให้คนอื่นเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนเราบ้างเหรอ หาพวกมาช่วยสมทบ เขาเรียกว่าทับถมตัวเองว่าความเจ็บปวดของเราที่มันเคยเจ็บปวดมันแค่ไหนอย่างเงี้ย พูดหนึ่งครั้งเกิดหนึ่งครั้ง พูดสองครั้งเกิดสองครั้ง พูดสามครั้งเกิดสามครั้ง หยุดพูดเมื่อไหร่ก็คือไม่เกิด หยุดพูด หยุดคิด หยุดความรู้สึก สิ่งนั้นไม่เกิด ถ้าเราอยากให้เกิดสิ่งไหน เราก็แค่คิดก่อนว่าเราอยากให้เกิดอะไร แล้วก็คิดแบบนั้น รู้สึกแบบนั้น แล้วทำแบบนั้น แล้วก็ทำซ้ำๆ แล้วยังไงมันก็ขึ้น ยังไงมันก็เกิด แล้วจะเกิดแบบยั่งยืนก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ แต่ที่ผ่านมาที่ชีวิตน่ะ มันวนเวียนไปเรื่อยๆ ก็คือมันออกจากความคิดไม่ได้ วันนี้การที่คุณเคลียร์ความคิดคุณได้ เหมือนการ reset พลังงาน เหมือน reset คอมพิวเตอร์ใหม่ reset อะไรที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนพวกไวรัสอะคอมพิวเตอร์ติดเชื้อไวรัสต้องเอาเครื่องไป reset ตอนนี้กำลัง reset โปรแกรมของคุณที่เคยผิดพลาดมาในอดีต แล้วมันก็ทำให้ชีวิตอะมันเป็นวันเนี้ยที่เราเป็นวันเนี้ยกันอะก็เพราะว่าโปรแกรมยังไม่ได้ถูก reset เราก็ต้อง reset ตัวเองเคลียร์อันนี้คือเรียกว่าการเคลียร์ที่มาปรับคลื่นกันเนี่ย เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันค้างคาใจ แล้วก็เก็บสะสมใหม่ก็เลือกเก็บว่าจะเก็บอะไร นะ ตั้งแต่นี้ไปก็คือเก็บใหม่ คุณคือแสงสว่างที่จะต้องช่วยเหลือคนต่อไป หน้าที่การงานของคุณนะมันมีความสำคัญที่จะช่วยเหลือผู้คนนะหมู่มาก ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันมีความสำคัญและโลกใบนี้ต้องการคนที่พร้อมที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน แค่ โซนบ้านคุณน่ะ ที่ทำงานคุณน่ะ แล้วทำให้ จากเหมือนวงไข่ดาวไข่แดงอ่ะ มันขยายใหญ่ขึ้น มีความสว่างมากขึ้น โลกก็สันติสงบมากขึ้น แล้วคนที่ขยายได้เยอะ การเงิน ความสัมพันธ์ที่ดี กับผู้คน มันจะถาโถมเข้ามา คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าคุณเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่ใครก็อยากวิ่งตามคุณ อยากตามหาคุณ คุณอยู่ที่ไหนเขาอยากไปหาคุณ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เพราะระดับพลังงานเฟกไม่ได้ คำพูดยังเฟกได้ แต่ระดับพลังงานเฟกไม่ได้เลย มันเป็นไปตามนั้น คนจะอยากอยู่ใกล้ แล้วเราอยากให้เขาอยู่ใกล้เราอะนานๆอะไปเพื่ออะไร ถ้าเขาอยู่ใกล้เรานานๆไปแล้วเขามีความสุขขึ้น แล้วมันทำให้คนหนึ่งคนมีความสุข แล้วพอเขากลับไปบ้าน ลูกเต้ายิ้มให้กับลูก ลูกมีความสุข ยิ้มให้กับพ่อแม่ พ่อแม่มีความสุขคุณชื่นใจไหม ถ้าคุณปรับขึ้นคนหนึ่งคนน่ะ แล้วมันเปลี่ยนน่ะ ทั้งบ้านเลยอะ จากคนทะเลาะกันน่ะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ เขากลายเป็นคนไม่ทะเลาะกัน ยิ้มกันได้ง่ายขึ้น คุณว่ามันน่าชื่นใจไหม?